สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับคลิปนี้เป็นคลิปของหวยลาวพัฒนานะครับแอดจับสูตรมาได้สูตรเนี้ยงวดที่เราก็คือใช้มา2ครั้งละคือดูแล้วมันก็เดินมานะ2ครั้งเมื่องวดที่แล้วนะครับผมเข้าศูนย์นะครับจะแอดก็ดึงจากตรงนี้ที่ว่าปักหลักหน่วยเป็นศูนย์นะครับแม่ศูนย์มีอยู่ว่า BB BB คืออะไร BB คือหลักร้อยครับหลักร้อยนะครับบวกกัน2ครั้ง ได้เท่าไหร่ก็คือ เด่นนะครับ ถ้าย้อนหลังไปเนี่ยช่วงนี้มันกำลังเดินจากงวด20ก็1 2 3 4 5 6เดินมา6งวดติดแต่ว่าย้อนหลังไปเลยก็ถือว่าเดินดีนะครับจาก25งวดเนี่ยมา15งวดนะครับผมเป็นสูตรตัวเดียวได้เด่น110หน่วยนะครับ BB คือหลักร้อยนะครับ ลองบวกกันดูครับนะวันนี้นะครับหลักร้อยคือ ที่ผ่านมานะครับ850หลักร้อยคือ8 8บวก8ได้6แล้วเรามาดูกันว่าสูตรเด่นตัวนี้เด่นตัวนี้นะครับสูตรนี้จะมาไหมนะครับหลักร้อยบวกกัน2ครั้ง ได้6นะครับผมจับไว้ก่อนเลยนะสำหรับหวยลาวพัฒนางวดนี้ คิดว่าส่วนตัวเหรอ น่าจะมาอยู่นะ เดินมาที่เห็นไหมงวดที่20เดินหลัก10เนาะ10 20หลัก10 21 204นะครับ22 3 4 7เดินมาที่หลัก10งวดที่23มาหลักหน่วยแล้วก็เริ่มมาหลักหน่วย3งวดติดงวดนี้มันจะมาหลักไหน หลักไหนนะครับเอาเป็นว่าก็มารอลุ้นกันอีกที6จะอยู่หลักไหนนะสำหรับหวยลาวพัฒนาครับ